BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ โคมเดิมลูกค้าเป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงาน แต่ลูกค้าบอกว่าไม่สว่างนะคะ วันนี้เข้ามาทำการอัปเกรดเป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro Max เจ็ดสิบแปด วัตต์ พร้อมวงแหวน บี เอ็ม Style นะคะ แล้วก็ Daylight Audi Style นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้เลยนะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ โอเค เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ แสงตอนกลางวันนะคะ ไฟสูงเป็นสปอร์ตเลเซอร์นะคะ เดี๋ยวเราชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถค่ะ โอเคค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ